สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง August Craft อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ August Craft จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเป๋านะคะสำหรับใส่สิ่งของจำเป็นอย่างเช่น หูฟังโทรศัพท์ สายชาร์จโทรศัพท์เศษเหรียญนามบัตรหรือว่าสิ่งของอื่นๆที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีไหมพรมขนาด4พายนะคะ ไหมอันนี้นะคะจะเป็นไหมคอตตอนนะคะ เป็นไหมคอตตอน ถ้าเป็นไหมคอตตอนแล้วเนี่ยเวลาเราถักอะ ตัวลายกระเป๋าเนี่ยค่ะ มันจะเห็นชัดกว่าไหมพรมนะคะ เพราะว่ามันไม่ฟู มันจะเป็นเส้น คือให้เรามองเห็นลายที่จะถักในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนลายแบบ เหมือนสตาร์นิดนึงนะคะ ก็จะมีไหมพรมขนาด4พาย ไหมคอตตอนค่ะ แล้วก็เข็มเราจะใช้ทางฝั่งด้านเบอร์4นะคะ เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์4มีเข็มนะคะสำหรับเย็บกระดุม มีกระดุมนะคะ กระดุมขนาดเล็กแล้วก็กรรไกรนะคะ เอาไว้ตัดไหม เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มจากโซ่ 20 โซ่นะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 20 โซ่ นะคะ 20 โซ่แล้วนะคะ พอ 20 โซ่เราก็จะเริ่มทำก้นกระเป๋านะคะ โดยการใช้วิธีพันหัวเข็มนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ 2 20 แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ 2 1 2 แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ลงหลักที่ 3 นะคะ พันหัวเข็มทำแบบพันหัวเข็มนะคะ จนโดยรอบโซ่ 20 โซ่ที่เราทำไว้ตอนขึ้นต้นนะคะ 1 2 เราก็จะทำไปให้รอบเลยนะคะ พอเราถักมาถึงตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ เราจะให้ตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นโค้งแบบนี้ใช่ไหมคะ หลักสุดท้ายเราจะทำทั้งหมดพันหัวเข็มลงช่องเดียวกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4ครั้งนะคะ เพื่อจะทำให้เกิดมุมนะคะ 1 2 3และ4นะคะ 4ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ลงในช่องถัดไป ส่วนไหมที่เราเริ่มต้นเนี่ย เราก็จะเก็บไปพร้อมกันเลยโดยการที่เราจับไว้แบบนี้นะคะ เราก็เวลาเราทำเราก็ รวบไปแบบนี้ มันก็จะเก็บ ไหมปลายไหมไปด้วยเลยอะค่ะ เราไม่ต้องมาตามเก็บอีกทีหนึ่ง นะคะ เห็นไหม แล้วก็ทำไปจนจบเลยอะนะคะ พันหัวเข็ม แบบนี้นะคะ ทำไปจนรอบเลยค่ะ พอมาถึงตรงปลายฝั่งนี้นะคะ เราจะทำช่องเดียวกันอีกแค่2นะคะ 2ครั้งนะคะ เพราะว่าเรามีเริ่มต้นแล้ว1 2ทีนี้เราก็ทำ2มันก็จะ4เท่ากับ4ครั้งพอดี เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับฝั่งนี้ที่เราเริ่มขึ้นมานะคะพอเราทำ2แล้วเราก็ จบแถวนะคะ แถวเสร็จแล้ว แถวต่อไปเราก็จะพันหัวเข็มเหมือนเดิมอีก1รอบนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่2นะคะ โซ่2แล้วเราก็ ลงตรงช่องด้านหลังนะคะ เราไม่ลงตรงนี้นะคะ เราจะลงช่องด้านหลังนะคะ ช่องด้านหลังของโซ่นะคะ ของแถวอะค่ะ เราไม่ลงตรงนี้นะคะ เราลงตรงนี้นะ เห็นไหม ทำไปอีก1รอบค่ะ นี่นะคะ ลงช่องด้านหลัง แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทำให้ครบอีก1รอบเลยนะคะจนมาจบตรงนี้นะคะ แถวที่2นี้นะคะ พอเรามาถึงทางโค้งตรงนี้เราไม่ต้องเพิ่ม หลักในการพันหัวเข็มแล้วนะคะ เราทำ1ต่อ1ไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเราอะ ทำตั้งแต่เริ่มต้นแล้วที่ให้มันเป็นส่วนโค้ง เพราะฉะนั้นแถวที่2เนี่ยเราไม่ต้อง เพิ่มหลักแล้วค่ะ มันก็จะโค้งไปเองนะคะ ทีนี้ตัวก้นกระเป๋ามันจะเริ่มเป็นทรงขึ้นไปแล้วค่ะ เราไม่ต้องเพิ่มเลยนะคะ ทำไปได้เลยค่ะ1ต่อ1 แบบนี้นะคะ เราทำให้ครบรอบเลยนะคะ ทำ1ต่อ1ไปให้ครบรอบอีก1รอบนะคะ เราก็จะวนมาครบ1แถวและอีก1แถว เราก็ทำไปเลยแบบธรรมดานะคะ ก็พอถึงแถวนี้เราก็จบแถว นี่นะคะ เห็นไหม ลักษณะที่ได้ก็คือจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราทำที่ด้านหลัง เห็นไหมคะ เราทำที่ด้านหลัง แถวต่อไปเราก็จะขึ้นตรงช่วงตรงนี้แล้วนะคะ วนมาจบตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่ 1 2 3 พอ3เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมี1ห่วงอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ลงช่องที่2เอาเข็มลงไปช่องที่2 แล้วก็พันหัวเข็ม ดึงเข้ามา แล้วก็จะได้1 2แล้วนะคะ แล้วก็ช่องที่3ดึงเข้ามา ก็จะได้เป็น3ก็ตรงนี้ ตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ 1ครั้ง พันหัวเข็มดึงมาเป็น4แล้วก็หลักถัดไป พันหัวเข็มดึงเข้ามาเป็น5แล้วก็หลักถัดไป พันหัวเข็มดึงเข้ามาเป็น6เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็ รวบพันหัวเข็มเข้ามาปลดหมดเลยนะคะ ปลดหมดเลยแล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้ง นี่นะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ อันต่อไปแล้วก็ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ลงช่องตรงนี้นะคะ 1แล้วก็เส้นนี้นะคะ เส้นแรกอ่ะ เส้นสุดท้ายของแถวนะคะ นี่นะ เป็น4แล้วก็ลงถัดไป เป็น5เป็น6ก็ดึงเข็มเข้ามา ก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูอีกครั้งนะคะ 1 2แถวอันนี้ค่ะ หลักที่ 4 5 6นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทำให้ครบรอบเลยอะค่ะ เส้นสุดท้ายอะนะคะ ทำให้ครบรอบเลยนะคะ ทำให้ครบรอบเลยค่ะ จบแถวแล้วนะคะ เราก็ มา ยึดติดกับแถวที่โซ่ที่เราขึ้นต้นนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ทีนี้แถวต่อไปนะคะ เราขึ้นแค่โซ่1แล้วเราก็ถักแบบ พันหัวเข็มธรรมดาหรือ X กันนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนี้นะคะ ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องตรงนี้ค่ะ ช่องตรงนี้ เห็นไหมคะ ช่องที่เราหนึ่งโซ่ค่ะ ควักธรรมดาลงไปที่ช่องนี้2ครั้งนะคะ1ช่อง2ครั้ง1 2เห็นไหมคะ แล้วก็เราก็ทำช่องถัดไปเลยค่ะ ควักธรรมดา2ครั้ง ในช่องเดียวกันนะคะ ควักธรรมดาในช่องเดียวกันอ่ะ2ครั้ง 1 2 นี่นะคะ เห็นไหมคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นสตาร์ที่ชัดขึ้น เห็นไหมคะ เห็นไหม มันจะแตกต่างกัน เห็นไหมคะ ที่เรายังไม่ได้ทำควักธรรมดา กับเราควักธรรมดาไปแล้ว2ครั้ง เห็นไหมคะ ลายจะไม่เหมือนกันนะ เราทำให้ครบรอบเลยค่ะ ทำให้ครบรอบไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จบแถว นะคะ เห็นไหมคะ ลายที่ได้ก็จะชัดขึ้น ตัวสตาร์เนี่ยจะชัดขึ้น เห็นไหมคะ แล้วเราแถวต่อไปเราก็ขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3 ทำเหมือนแถวนี้เลยค่ะ ทำเหมือนแถวที่เราเริ่มขึ้นมาแถวแรกแถวนี้นะคะ ที่เราเริ่มทำลายแถวแรกเนี่ย โซ่3 แล้วเราก็ลงช่องที่2พันหัวเข็ม1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง 4ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งเราลงตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตรงที่เราจบแถวอะค่ะ เราจะลงตรงนี้ 3 4 5 เราจะลง 5 ครั้ง แต่เราจะมี 6 ห่วงนะคะ แล้วก็ปลด โซ่ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำต่อไป 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะ เราจะทำสลับกันอย่างเงี้ยนะคะ ทำลายแล้วก็ควักธรรมดาลงช่องละ2 ลงไปนะคะ ให้ได้ทั้งหมดนะคะ 1 2 3 4 จะนับให้ได้ 4 ลายนะคะ ลาย 1 แถว 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 4 ลายนะคะ ทำสลับกันคือทำลายทำควักธรรมดา ทำลายทำควักธรรมดา ขึ้นไปแบบนี้ให้ได้ 1 2 3 4 นะคะ ทำให้ครบ 4 รอบนะคะ จบแถวที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราควักธรรมดามา จบแถวที่ 4 เห็นไหมคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 เห็นไหมคะ เราทำมา 4 แถว ทีนี้เหลือตรงช่วงนี้นะคะ ช่วงปากกระเป๋านะ เราก็ขึ้นโซ่ 1 ขึ้นโซ่ 1 แล้วเราก็ ควักธรรมดาไปที่ด้านหลังโซ่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนที่เราขึ้นแถวที่ 2 นะคะ แล้วก็ควักไปที่ช่อง ด้านหลังโซ่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ทำไปให้รอบค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เราไม่ควักตรงนี้นะ แต่เราไปควัก ทางด้านหลังโซ่ค่ะ นี่นะคะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ ควักด้านหลังนี้นะคะ ไปจนรอบควักธรรมดานะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มนะ หรือสัญลักษณ์ที่เราเรียกว่า X อะค่ะ ทำไปให้รอบเลยค่ะ นะคะ เห็นไหม ครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ แถวต่อไปเราก็จะทำตรงนี้ค่ะ ทำช่วงที่เป็นรังดุมนะคะ ทำช่วงที่เป็นรังดุม เราก็จะทำ x มา ควักธรรมดามา ทั้งหมดนะคะ แถวที่2นะคะ เราก็จะทำ x มาทั้งหมด 9x นะคะ ทีนี้เราไม่ต้องควักด้านหลังแล้วนะคะ เราควักแบบธรรมดาเลยเราควักธรรมดา ตรงช่องด้านหน้าเลยนะคะ เราก็จะทำไป9นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นะคะ พอ9เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่ 5 1 2 3 4 5 พอ 5 เราถักโซ่ 5 เราก็จะเว้นด้านล่างไปทั้งหมด 5 ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 ก็ลงช่องที่ 6 นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาไป แล้วก็เราก็จะควักธรรมดาไปให้รอบขอบกระเป๋าเลยนะคะ 1 นะคะ ควักธรรมดาไปจนรอบเลยนะคะ เราทำมาจนรอบเลยนะคะ แถวต่อไปเราก็จะควักธรรมดาไปอีกหนึ่งรอบนะคะ พอมาถึงตรงช่วงนี้เราก็ควักธรรมดาไปได้เลยค่ะ 5 อัน 1 2 3 4 5 เห็นไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ เป็นเหมือนเป็นรังดุมนะคะ 5 แล้วเราก็ควักธรรมดาไปจนจบแถวเลยค่ะ ถักง่ายๆนะคะ ลายนี้ถักง่ายออกมาสวยใช้เวลาไม่นาน จะถักใช้เองหรือว่าจะถักให้เพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้ช่อง August Craft เนี่ยทำอะไรให้ดู ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อยากจะให้เราทำแบบไหนชวนเพื่อนๆให้ชวนเพื่อนๆทำแบบไหน คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ จบแถวแล้วนะคะ จบแถวแล้วเดี๋ยวเราก็ ตัดไหมเก็บไหมได้เลยค่ะ นะคะจบแถวแล้ว เราก็จะได้รังดุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหม แล้วเก็บปลายไหมได้เลยค่ะ เห็นไหมลายที่ได้ก็จะชัดแบบนี้นะคะ เป็นลายสตาร์ ต่อไปเราจะติดกระดุมนะคะ เราจะติดกระดุมตรงนี้นะ นะคะ ก็ร้อยไหมเลย นี่ค่ะเอากระดุมมาทาบตรงนี้ เราจะติดทาง เพราะว่ารังดุมเราอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ตัวกระดุมเนี่ยเราก็จะติดทางด้านในกระเป๋า อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะติดอย่างนี้นะ เพื่อที่จะปิดปากกระเป๋าอย่างนี้แล้วก็ เย็บกระดุมติดได้เลยค่ะ ก็เอากระดุมมาวาง ให้ตรงกับรังดุมที่เราทำไว้นะคะ ยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือถ้าชอบวิดีโอนี้หรือว่าเห็นว่าวิดีโอนี้นะคะมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็แชร์ให้คนอื่นได้รู้นะคะ จะได้มาลองหัดถักกันนะคะ ไม่ยากค่ะ เผื่อใครกำลังมองหาของขวัญทำมือ ไว้ให้เพื่อนให้คนสนิทคนรู้ใจให้ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ติดไปใหม่นิดนึง เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ติดตรงนี้ ปิดปากกระเป๋าตรงนี้ เห็นไหมคะ ก้นกระเป๋าที่ได้ก็จะมีก้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงช่วงนี้เราทำมันก็จะกว้างขึ้น ทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยกว้างขึ้นมานิดนึง สามารถใส่ของได้เยอะขึ้นนะคะ ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราอยากจะใส่นะคะ ยังไงแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ